สวัสดีครับ เมนูนำเสนอวันนี้ หมูสามชั้นผัดกะปิสะตอ หอมหอมนัวนัวก่อนไปรับชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ เมนูนี้ส่วนผสมมีไม่เยอะนะครับทำทานง่ายๆก็จะมีพริกขี้หนูสับกระเทียมสับเยอะได้ตามชอบ แล้วก็จะมีสตอ แล้วก็เป็นหมูสามชั้นหั่นเป็นเส้นเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียง แล้วก็ใบมะกรูดแค่นี้นะครับ นำกระทะมาตั้งเติมน้ำนิดหน่อย แล้วเราก็นำหมูสามชั้นของเราลงไปรวนหรือไปคั่วนี่นะฮะ ไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวมันของหมูสามชั้นก็จะออกมาเอง ผัดให้ประมาณนี้นะครับ สุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วลงเป็นพริกขี้หนูสับกระเทียมสับลงไป ผัดซ้ำจนพริกกระเทียมมีกลิ่นหอม ท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบอื่นได้ตามชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูหมึกกุ้งไก่ได้หมดเลย แล้วเติมเป็นน้ำเปล่าลงไปเยอะได้ตามชอบนะครับ เชฟชาติจะให้แบบขลุกขลิกขลุกขลิกนิดนึงนะฮะ แล้วตามด้วยกะปิหนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ตัดน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาหรือตามชอบ ใครชอบทานผงชูรสก็เติมได้นะครับ แล้วผัดรสชาติให้เข้ากัน พอรสชาติเข้ากันแล้วแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำ สีสันเพิ่มเติมได้ตามชอบ แล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนะฮะ แล้วก็ชิมรสชาติ ถูกปากแล้วลงเป็นใบมะกรูดฉีกลงไป ผัดให้ใบมะกรูดมีกลิ่นหอม ได้แล้วลงเป็นสตอเลยนะฮะ อย่าผัดสตอให้ช้ำจนเกินไป ให้สตอยังมีความกรอบอยู่หน่อยนะครับ ถึงจะอร่อย แห้งไปอยากให้มีน้ำราดข้าวสวยร้อนเติมน้ำเพิ่มได้ครับ ได้แล้วลงเป็นพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียง แต่งสีสันนิดนึง แล้วก็ผัดซ้ำนิดหน่อยพอนะครับ เท่านี้หมูสามชั้นผัดกะปิสะตอของเราก็ได้แล้วฮะ จัดเสิร์ฟลงจาน โรยพริกไทยป่นได้ตามชอบ กลิ่นน้ำหอมนัวๆ ได้ข้าวสวยร้อนๆสักจาน รับรองว่าเจริญอาหารแน่นอนครับ ก็ฝากลองนำไปทำทานกันดู อี พี นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ